นักมวยใน ONE ที่ชอบมากที่สุดสินสมุทรกับก้องธรณีครับ
พี่สินสมุทรครับ
สินสมุทรกับพี่เสกสรรครับ
พี่สินสมุทรครับ
สินสมุทรกับเจ้าเสือใหญ่
พี่สินสมุทรครับ
สินสมุทรกับยอด IQ
พี่ยอด IQ แล้วกันครับ
พี่ยอด IQ กับเสือแบ็ค
โอ้โหพี่ยอด IQ ครับ
ยอด IQ กับกุหลาบดำ
พี่ยอด IQ ครับ
ยอด IQ กับโจณัฐวุฒิ
โอ้โหเลือกยากอ่ะเอาพี่ยอด IQ เหมือนเดิมครับ
ยอด IQ กับพี่ตะวันฉาย
นี่ครับนัวพี่ตะวันฉายครับพี่ตะวันฉายแน่นอนครับ
พี่ตะวันฉายกับพี่ซุปเปอร์บอล
พี่ตะวันฉายครับ
พี่ตะวันฉายกับพี่นาบิล
โอ้โห เลือกทั้งสองเลยได้ไหมครับแบบเอา
คนเดียวครับ
double อ่ะ
ไม่เอาเลือกแค่คนเดียวเอาที่ชอบครับถ้าต้องเลือกเลยคนเดียวใครครับ
เลือกไม่ได้อ่ะเอาเป็นพี่นาบิวแล้วกันครับ
พี่นาบิวกับน้องโอครับ
พี่นาบิวครับ
พี่นาบิวกับพี่ซุปเปอร์เล็กครับ
พี่นาบิวครับ
พี่นาบิวกับพี่พระจันทร์ฉายครับ
โอ้ย เลือกยากแต่ละอันนะพอมันเริ่มลึกๆเอาพี่นาบิวแล้วกันครับ
พี่นาบิวกับพี่รถถังครับ
โอ้โหดูกางเกงครับนี่กางเกงพี่รถถังแบบนี้เอาพี่รถถังครับ
โอเคนักมวย ONE ที่ อิคคิวชอบที่สุดก็คือพี่รถถังนั่นเองนะครับ